ก็สวัสดีครับณัฐนันท์กินเที่ยวเล่นนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่งานลอยกระทงนะครับ ลอยกระทงในหมู่บ้านนี่คือบรรยากาศนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยครับไปเลย บรรยากาศงานลอยกระทงโดยรวมนะครับ ที่บ้านนะครับ วันนี้ก็ณัฐนันท์กินเที่ยวก็มางานลอยกระทงนะครับ คนเยอะนะครับ บรรยากาศรอบๆงาน
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับ คนที่
บรรยากาศนะครับนี่สัญลักษณ์
ซื้อ อาหารที่เป็นลักษณะเป็นไม้จิ้มหรือว่าไม้เสียบแหลมๆนะครับรบกวนให้เก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
น้ำสองตัวนะครับ บรรยากาศดีนะครับ
ไม้ลูกชิ้นหรือว่า
นู่นเรือ
ไม้ไผ่ที่ใช้เสียบนะครับเนื่องจากว่าเด็กๆเราเยอะนะครับในพื้นที่นะครับรบกวนให้แต่ละท่านระมัดระวังนิดนึงแล้วก็จัดเก็บในถังขยะที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้บริเวณรอบๆงานนะครับ
ก็เปิดบูธนี่นะนี่นะครับขายเบียร์อยู่นะครับ นี่วันนี้เรามาขายเบียร์ ขายเบียร์พี่บอล ทำอะไรพี่บอล
ขอความร่วมมือนะ
ขายเบียร์ครับ
ขายเบียร์เหรอ
ครับเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของพวกเรานะครับ
โอ้โห นี่อยู่ในถังนี่อีกนะครับ วันนี้มาเปิดบูธขายของ
ขายได้ไหมขายได้ไหมครับคนนี้
คนนี้เหรอ
สัก10 บาทก็เอาละ
ทำไมมันมืดๆอ่ะ
แล้วก็สายไฟหรือ
มันดำ
เอาเหรอ
อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความไม่ปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ
สังเกตนิดนึงนะครับเด็กๆหรือว่าผู้ปกครองที่เดินอยู่นะครับอาจจะสะดุดสาย ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับในพื้นที่นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไทยบ้านซีรีส์เลย
บรรยากาศนะครับทางเข้างาน
<laughs> ผ้าม้าผืนเดียว
ก็จะประมาณนี้นี่มีม้าน้ำสองตัว
นี่ต้องขอเซลฟี่ด้วยหน่อยนะ
ลอยกระทงในหมู่บ้านนะครับ คนเยอะมีสะพานขึ้นด้วย บรรยากาศดีนะครับ คนกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะ
ในค่ำคืนนี้ในกรมโรงงานนะครับ
บรรยากาศนะครับ
จริงๆแล้วในทางเข้าออกเนี่ยถ้าไม่ใช่คนในจริงๆจะไม่รู้นะว่าเข้ามายังไงในหมู่บ้านทุ่งโป่งนะครับ
คนก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวพาเกาะติดชีวิตพี่บอลนะครับวันนี้
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ว่า
ลอยยัง ลอยกระทงยัง
ปลอดภัยนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมาใครเนี่ยมากับเด็กเหรอ
มากับน้องชายสองคน
อ๋อน้องยายสองคน
แน่นอนเลย
ลอยแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้เด็กๆบางคนเนี่ยมาในแนวฮาโลวีนนะครับอย่าแปลกใจนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย
บรรยากาศนะครับ
วันลอยกระทงของเราเนี่ยตรงกับประเพณี ฮาโลวีนของฝรั่งเขานะครับ
ร้านขายเบียร์เรานะครับ
31 คืนปล่อยผีนะคืนนี้คืนปล่อยผีของเรา
เหลือเบียร์อยู่ นี่นะครับเป็นบรรยากาศภายในงาน
ขอขอบคุณกรมโรงงานฐานเรือสัตหีบครับที่มีกิจกรรมดีๆให้ เด็กๆแล้วก็ครอบครัวได้
มีที่นั่งกินนะครับแล้วก็มีที่ลอยกระทง
ร่วมสนุกกันนะครับ เป็นการส่งเสริมสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับ
มีน้ำพุนะครับ
เรามีความตั้งใจดีนะครับ จะสังเกตเห็นว่าราคาอาหารของเราก็จำหน่ายในราคาย่อมเยานะครับ
โน่นตรงนู้นก็จะมีศาลา คนก็นั่งรอบบ่อเลย
เป็นครอบครัว
บรรยากาศดีนะครับ สนุก
ทหารข้าราชการลูกจ้างในกรมโรงงานของเรานะครับ
บรรยากาศนะครับ
ดังนั้นก็ขอความร่วมมือครับในช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องมีมาตรการป้องกันนิดนึงนะครับ อาจจะ แล้วก็ภาพต่างๆที่ออกสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ขอความร่วมมือนะฮะภาพต่างๆ ออกทางสื่อมวลชนด้วยนะครับ เพื่อความ ปลอดภัยแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ
เด็ก ดีดอะไรกันเล่นนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ เริ่มจะหมดคนแล้วนะครับ บรรยากาศหมดคนแล้วนะครับ พาดูบรรยากาศโดยรวมๆรอบๆนะครับ ลอยกระทงในหมู่บ้านนะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องก็มานั่งกินนะครับ ตรงนี้ก็จะ มีที่นั่งกินนะครับ ความสุขนะครับ ในวันลอยกระทงนะครับ วันหยุดด้วยนะครับ วันนี้วันเสาร์ บรรยากาศโดยรวมไฟแสงไฟแสงสีงานวัดครับ ผมก็ยังประจำอยู่จุดนี้นะครับ ยังขายเบียร์อยู่นะครับ สาวๆนะครับ มาเรื่อยๆ ตอนนี้งานก็ใกล้จะเลิกแล้วนะครับ โอ้สวยสวยงามมากครับ สวย สวยสวยครับ ด้วยครับ ธรรมชาตินะครับ ในหมู่บ้านนี่เอง ปีหน้านะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ก็จัดกันทุกปีนะครับ สำหรับงานลอยกระทงปีนี้ก็ คน มันดึกแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มก็เริ่มเบาบางแล้วไม่เหมือนตอนแรกๆ บรรยากาศดีนะครับริมบ่อ โอ้ย อากาศเย็นสบายมาก สวยสวยสวยครับ นี่นะครับก็บรรยากาศตอนนี้ก็งานใกล้จะเลิกแล้ว บรรยากาศโดยรวมนะครับงานลอยกระทงนี่บ่อลอยกระทงมีน้ำพุนะครับ สวยๆเลย ว้าว ไม่เห็นพระจันทร์นี่มี ไฟสวยๆครับ สวยงามยินดีต้อนรับม้าน้ำนะครับสัญลักษณ์ของหน่วยนะครับ นี่นะครับพี่บอลก็ตอนนี้นั่งนี่ทำอะไรอยู่พี่บอล
โอ้ยตรงที่เขาทำในตรงนู้นใช่ไหม
ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรอยู่
สวัสดีครับผมณัฐนันท์กินเที่ยวเล่นนะครับผม
ทำอะไร
ดื่มเบียร์ครับ
ดื่มเบียร์ใช่ไหม
ครับ
ลอยกระทงนะบรรยากาศบ้านเรานะ สวยงามดีดูบรรยากาศนะครับมีดนตรีสดฟังด้วยนะ
กูดิกินได้ไหมล่ะ
อากาศดี
แสดงว่ามึงขายเบียร์
หมดแล้วเอ้านี่เซมมอนครับ
บอส มาเบียร์ป่ะ
หมดแล้วหมดถัง
เบิร์ดกี่หนี
ไปไหนมา
ต้มไก่เงี้ยจ้ะ
เอามาสูตรไหม กินแล้วเหรอวะว่าเอาตัวนี้ไหมเอาตัวนึงมึงนี่ไหม
บอสไอ้ตรงนู้นเขาเปิดเบียร์ไหม
เปิดหมดล็อกบ่ได้
นู่น
ดาราสีม่วงก็ได้
ตรงนู่นนู่น บรรยากาศนะครับ
การออกข้างล่างแล้วห้องน้ำมัน